สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยเนาะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นในที่ในสูตรนะครับหวยที่ออกในวันพุธนะพุธที่แล้วก็เข้านะครับเนาะพุธที่8ตุลาเข้าไปนะครับออกไปนี่ก็จะเป็นในที่ใน3946นะก็มา39ตรงๆนะครับในงวดที่แล้วนะฮะวันจันทร์ไม่เข้านะครับ นะฮะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนไปแล้วกันนะแล้วก็ยังมีในเลขเด่น9นะครับในตรงนี้ที่มาอยู่นะครับแต่ในชุดนี้เลขเด่นไม่เข้านะครับจับคู่กันในตรงนี้ ก็ไม่มานะครับเนาะ ว่ากันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับในจันทร์ถัดไปนะครับก็มาดูในหวยในวันพุธนะครับเนาะ ใช้ได้เฉพาะในวันพุธนะฮะ ก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับมาดูกันนะฮะสำหรับในที่ในสูตรนี้ด้วยกันนะครับสำหรับในวันพุธที่แล้วนี่ออกไปในที่พุธที่8นะเป็น4 4 4 3 9นะครับแล้วก็4 6เนาะก็มาในที่ใน39ก็เข้าไปในสูตรนี้นะ สูตรจับคู่นะครับแล้วก็เข้าเลขเด่นเด่น3แล้วก็เด่น4นะ สูตรนี้ก็หลังๆนี่ก็เริ่มเข้าบ่อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับสำหรับในวันพุธล่าสุดก็จะเป็นในวันพุธนะฮะ ก่อนที่หวยไทยจะออกนะครับเนาะพุธที่15นะครับตุลาก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับในพุธนี้ขอให้ เข้าอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับ มาดูในสูตรแรกกันนะฮะก็จะเป็นในเด่น2ตัวนะครับ2ตัวมา1ตัวนะสำหรับในสูตรหวยวันพุธสูตรเลขวิ่งนะฮะงวดที่แล้วมาทั้ง2ตัวเลยทั้ง3แล้วก็4นะครับนี่ก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะก็อาจจะมีบางพุธนะที่ไม่เข้านี่หลุดมา2พุธก็เคยหลุดนะครับล่าสุดนะฮะสำหรับในวันพุธที่8นะออกไปก็จะเป็นนะครับในที่ใน4 4 4 3 9นะครับแล้วก็4 6นะฮะก็มาทั้งเด่น3นะครับแล้วก็เด่น4เข้าไปในทั้ง2ตัวเด่นเลยนะครับ เนี่ยสถิติ ก่อนหน้านี้เข้าถัดมาก่อนหน้านี้เข้า2ตัวถัดมาก็ มีโอกาสที่จะเข้าอีกนะเพราะว่าถ้าย้อนไปสถิติเนี่ยถ้าในงวดก่อนเนี่ยมันมา2ตัวเด่นเนี่ย ถัดมา มีแน่นอนเลขเด่นนะครับ นี่ล่าสุดนี้ มา2ตัวเด่นถัดมาก็มา นี่ก่อนหน้านี้ มา2ตัวเด่นมา2ตัวเด่นก็มานะครับ มีโอกาสสูงนะที่ถ้างวดก่อนมันมา2ตัวเด่นถัดมา ก็ต้องมีเลขเด่นอีกนะครับล่าสุดนะฮะก็จะวันที่15นะครับเนาะ15 กุมภานะครับในสูตรนี้ก็คือนะครับจะนำในที่ในหลัก 1,110นะงวดที่แล้วก็1,110 9บวกกันกับ5เป็น14 4บวกกับ0ได้4นี่ลดแต้มล่าสุดก็ต้องเป็น1,113บวกกันกับ9เป็น12 2บวกกันกับ4นะครับก็จะเป็น6ลดแต้มไปก็จะเป็น5ได้แล้วนะครับ2ตัวเด่นนี้นะฮะก็หวังว่าจะเข้าแล้วกันนะหวังว่าจะมาทั้ง5แล้วก็6นะครับหรือนำไปรูดไปวิ่งเลยก็ได้นะครับงวดที่แล้วมา5 6งวดนี้อาจจะมา5 6อีกนะครับ ส่วนในสูตรเลขเด่น2ตัวนะครับที่งวดที่แล้วที่จับคู่กันได้นะครับนี่เลยในสูตรนี้ ส่วนน้อยนะที่มันจะจับคู่เข้านะครับเนี่ยเข้า2งวดแล้วก็เว้นมา2พุธนี่แล้วก็เว้นมา2พุธกว่าจะเข้าได้นะครับเนาะสำหรับในวันพุธที่แล้วนะฮะก็ออกไปก็เป็นในที่ใน4 4 4 3 9เนาะแล้วก็4 6ก็มาตรงๆนะครับในที่ใน39แต่ครั้งก่อนก็ไม่เข้านะเข้าแค่เลขเด่น9เด่น0นะครับ มาดูในล่าสุดแล้วกันสำหรับในวันที่15นะครับ15 ตุลาคมในชุดแรกนะฮะง่ายๆเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็จะนำในที่ใน7เนี่ย เอาไปบวกกับหลักหมื่นนะครับในวันพุธก่อน7บวกกับ4นะครับเป็น11เพิ่มแต้มลดแต้มแค่นี้เลยนะฮะ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะนำชุดที่2ก็จะนำในเลขคูณที่9บวกกับในหลัก10พุธที่แล้ว9บวกกับ4เป็น13นะครับเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม ชนกันในที่ใน2นะครับ ชนกัน0กับ1ชนเลขเดียวเอ๊ะมันชนเลขเดียวนี่มันไม่ค่อยมานะครับเนี่ยชน2เหมือนกัน ถ้ามันชนกันในตรงนี้ หรือว่าจะตัด2ออกไปเนาะ ถ้ามันชนกันตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมาเลยนะฮะ ใน2สูตรก็จะเป็นในที่ใน0 1 2 2 3 4นะฮะเนี่ย ถ้ามันไม่มาตัด2ออกไปเลยก็ได้เนาะ ก็เดี๋ยวในวันนี้เอาชุดนี้มาจับกับเลขเด่นในตรงนี้แล้วกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน5 0 5 1 5 3แล้วก็5 4นะฮะ6 0 61 63แล้วก็64นะหรือท่านไหนชอบ คิดว่ามันจะมา62 52ก็นำไปซื้อแล้วกันแต่เท่าที่ดูแล้วมันเนาะ ใครชอบก็ซื้อแล้วกันเด่น2นะครับนะถ้าย้อนไปนะครับ มัน64นะ พุธที่แล้วก็64เหมือนกัน มันจะออกอีกไหม มันเคยออกไหม2พุธติดที่มันออกเลขเดิม93 94 73ก็มี22เนาะ ถ้าดูสถิติแล้วในงวดที่แล้วถ้ามี4ตรงนี้อยู่ข้างหน้า มี4 3ตัว ถ้ามี4 3ตัวในก่อนหน้า ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อนะครับเนาะสูตรหวยนะครับมีเข้ามีหลุดเข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะสลับปะปนไปแล้วกันนะฮะ ถ้ามันจะคล้ายๆกันเนาะ ครั้งก่อน06 60มาตรงนี้แล้วก็4โอเคนะ นี่ มาออก พุธนี้60มาออกพุธนี้1มี6มี4ล่าสุดเด่น5นะ เน้น5นะครับเน้น5ลูด5วิ่ง5แล้วกันสลับในตัวเดียวนะครับสลับในล่าสุดลองนำไปจับแล้วกันนะถ้าตัวเจาะไม่มาก็เน้น5ลูด5นะครับในตรงนี้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้โชคดีกับในหวยในวันพุธแล้วกันนะครับสลับในวันจันทร์ไม่เข้าไม่ออกนะครับวันจันทร์ไม่เข้าไม่ออกนะครับวันพุธก็ขอให้มาแล้วกันนะครับเดี๋ยวแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ